หน่วยงานที่ที่
คณะทำงานเครือข่ายการทำงานด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดประชุมภาคีเครือข่ายกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภาคอีสานครั้งที่หนึ่งคณะทำงานโครงการพัฒนาฐานข้อมูลเครือข่ายกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ผ่านระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส และเสริมศักยภาพสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่ายการทำงานด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตนาทิมเมืองและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สรันทิตาชนะชัยภูวพัฒน์จัดประชุมภาคีเครือข่ายกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภาคอีสานครั้งที่หนึ่งที่ห้อง วี ไอ พี สี่ โรงแรมสุนีแกรนด์โดยมีสื่อมวลชนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนร่วมประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่ภาคอีสานเป็นการหารือร่วมกันเกี่ยวกับแนวทางการทำงานการสร้างระบบและกลไกรูปแบบการเสริมสร้างความเข้มแข็งการทำงานด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ของเครือข่ายประสานเชื่อมโยงให้เกิดการทำงานแบบมีส่วนร่วมทั้งนี้ที่ประชุมชูประเด็นหลักในการสร้างองค์ความรู้ที่จะพัฒนาสื่อท้องถิ่นรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่บนโลกโซเชียลโดยเฉพาะกระบวนการผลิตสื่อออนไลน์และการตั้งรับภัยที่มากับสื่อปลอมหรือ fake news โดยตั้งเป้าจะมีการจัดเวิร์กช็อปในครั้งต่อไปเร็วๆนี้
แล้วก็จบไปนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เมื่อครั้งที่
เราก็เตรียมจะมีคำตอบมาให้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยสนับสนุนเลยเรื่องเรื่องคำถาม